สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงการติดตั้งโปรแกรม Appserv กันนะครับนะซึ่งเราจะนำมาใช้นะครับในการเรียนภาษา SQL นะครับบน PHP MyAdmin นะครับหรือว่าบนฐานข้อมูล MySQL นั่นเองนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ Appserv ขึ้นมาก่อนนะครับนะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ appserv.org นะครับหรือเว็บไซต์อื่นก็ได้นะครับที่มีโปรแกรม Appserv อยู่ ตอนนี้โปรแกรมที่ผมดาวน์โหลดมาก็จะเป็น Appserv x64 เวอร์ชัน9.3 นะครับ x64 หมายถึงทำงานบนระบบ 64 บิตนะครับ ซึ่งเราก็ใช้กันใน Windows ทั่วไปก็เป็น 64 บิต การติดตั้งนะครับง่ายๆครับดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอบ yes นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเริ่มทำการติดตั้งโดยโปรแกรมก็บอกว่า welcome ก็คือกล่าวต้อนรับนะครับว่าเป็น Appserv นะเวอร์ชัน9.3 นะครับ Setup Wizard ก็คือติดตั้งนะฮะติดตั้งแบบง่ายๆนะครับ มีตัวช่วยกด next ครับ แล้วก็จะมี license agreement หรือข้อตกลงนะครับนะฮะให้เราตอบนะครับ I agree ก็คือตกลงนะครับว่าจะใช้โปรแกรมนี้นะครับตามเงื่อนไขตามนี้นะครับนะฮะกด I agree นะครับ โปรแกรมบอกว่าจะติดตั้งอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ Appserv ในไดรฟ์ C นะ ถ้าเราตกลงก็กด next แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งการติดตั้งก็กดได้นะครับ กด browse นะครับเนี่ยฮะแล้วก็สามารถไปเลือกตำแหน่งนะครับในไดรฟ์อื่นๆนะครับ แต่ในที่นี้ผมขอติดตั้งไว้ในโฟลเดอร์ปกตินะครับ ที่เขาใช้กันคือไดรฟ์ C Appserv นั่นเองนะครับ ให้กด next ครับ โปรแกรมจะถามว่าจะเลือกนะครับ select component คือเลือกองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ใน Appserv นั้นนะครับจะมี package component หรือว่ามีองค์ประกอบอยู่ 4 อย่างนะครับ ก็คือมีโปรแกรม Apache นะครับ HTTP Server อันนี้คือเป็นโปรแกรมเพื่อให้สามารถรัน web service นะครับ หรือว่าจำลองเครื่องเรานะครับเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับนะซึ่งจะต้องติดตั้งเสมอ อันที่ 2 คือ MySQL Database นะครับนะซึ่งเราก็จะต้องใช้มันสำหรับอันที่ 3 อันที่ 4 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ไม่ใช้คือ PHP Hypertext Process Preprocessor นี่คือตัวประมวลผล PHP ถ้าเราเขียนโปรแกรม PHP นะครับเราก็ควรจะต้องมีไว้ แต่ถ้าเราไม่เขียนโปรแกรม PHP นะครับ ก็เอาออกได้ครับ แต่ในที่ติดไว้ ตัวสุดท้ายคือ PHP MyAdmin นะครับ ตัวนี้ก็คือไว้สำหรับเป็นโปรแกรมจัดการบริหารนะครับ ฐานข้อมูล MySQL นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้นะครับ เพราะงั้นพูดง่ายติ๊กมันทั้งหมดนี้แหละนะครับนะฮะแล้วก็กด next ต่อไป โปรแกรมก็บอกว่า server name ชื่ออะไรนะครับนะตอนนี้มันตั้งชื่อว่า localhost นะมันก็ใช้ตัวนี้แหละครับนะฮะก็คือเราใช้บนเครื่องของเรานะครับ ให้กด next ต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่จะเป็นส่วนของการติดตั้ง MySQL หรือการ config MySQL เขาจะถามว่ารหัสผ่านของ root root นี่คือเหมือนกับแอดมินนะครับ เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการจัดการ MySQL นะครับ เขาให้ตั้งรหัสผ่าน ซึ่งเราก็จะต้องตั้งด้วยตัวอักษรทั้งหมด 8 ตัวนะครับ หรือตัวเลขก็ได้นะครับ ในที่นี้เพื่อความสะดวกนะครับ และจำง่าย ผมก็จะใช้ตัวเลข 1-8 ก็จะพิมพ์ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ซ้ำแบบเดิม 4 5 6 7 8 ต่อจากนั้นก็กด install นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มทำการติดตั้งนะครับนะก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับนะถ้าอยากจะดูรายละเอียดก็กด show detail ก็ได้นะครับ ว่าเขาติดตั้งอะไรนะครับ มันก็จะบอกว่าติดตั้งตอนนี้กำลังติดตั้ง PHP อะไรอย่างเงี้ยนะครับติดตั้ง Apache โยว่าไปนะครับ อันนี้ก็ต้องรอมันสักครู่หนึ่งนะครับ จนกว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้ง MySQL แล้วนะครับ คือถ้าเราเลือกองค์ประกอบไว้หลายตัวก็ต้องติดตั้งนานหน่อยนะครับ แต่โดยทั่วไปก็เลือกทุกตัวนะครับ เพราะว่าเรามักจะใช้ร่วมกันนะครับ ในการที่จะสร้างเป็นโปรแกรมนะครับ ที่เกี่ยวกับเป็นเว็บแอปนะครับ ก็คือโปรแกรมที่ทำงานบนเว็บนะฮะ โดยทั่วไปก็คือใช้ภาษา PHP เขียนอย่างนี้นะครับ ก็ใช้นะครับติ๊กมันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้ง MySQL แล้วนะครับนะรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เป็นฐานข้อมูล MySQL นี่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเครื่องนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ที่ใช้ ถ้าเป็น SSD ป่านนี้ก็คงเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นฮาร์ดดิสก์ปกติก็นานนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่า complete นะครับAppserv Setup Wizard ก็คือได้เสร็จสิ้นการติดตั้ง แล้วถามว่าจะ start Apache กับ MySQL เลยไหม ก็ส่วนใหญ่ก็ start เลยนะครับ ก็กด finish ไปนะครับนะตอนนี้ก็จะดำเนินการ start Apache นะครับ แล้วก็ MySQL วิธีการตรวจสอบนะครับว่าโปรแกรมใช้ได้ไหมนะครับ เราจะต้องเปิดโปรแกรมนะครับเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ให้พิมพ์ตรงนี้คำว่า local host นะครับนะ local host ตัวนี้นะครับนะ local host กด enter นะครับ จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่ขึ้นนะครับ พิมพ์เป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ชุดตัวเลข IP ก็คือ 127 นะครับ จุด0.0.1 ตัวนี้นะครับ 127.0.1.0.1 กด enter ปั๊บนะครับ ถ้า enter มามันก็จะน่าจะได้แบบเดิมแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราถูกต้องแล้วนะครับสำหรับการทำงานของ Apache Web Server ถ้าจะทดสอบ PHP MyAdmin นะครับ เพื่อใช้งานนะครับ ก็ให้ต้องพิมพ์คำว่า slash php My admin นะครับ แบบนี้นะครับ php my admin นะครับ ลองกด enter ปั๊บนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะกำหนดว่า user คือ root นะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านที่เรากำหนดไว้อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็กดโปรแกรม go นี่ก็คือการตรวจสอบ php myadmin นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอโปรแกรม php myadmin นะครับนะฮะ นะเพราะงั้นเดี๋ยวเราค่อยคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม php myadmin นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีไว้แค่นี้นะครับนะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ